ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาโอ้โหบิลลี่ตะโยเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะตอนนี้มันเป็นรอบดึกแล้วทุกคน อ้าวเออเหลือกูคนเดียวแล้วกูไม่แว้นหรือไงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วเหลือกูคนเดียวกูนั่งดูพิตตี้ก่อนก็ได้ นั่งดูพิตตี้ก่อนก็ได้ เย้โอ้ยโนมาเกกเลย โนมาเกกเลย โอ้ย
ไม่มีใครปล่อยเว้น
ฮะ
แล้วมันมั่วอย่างนี้
ใช่ครับพี่ ขอขอรูปหนึ่งได้ไหมพี่ ขอรูปหนึ่งได้ไหมกับพี่ตี้ เฮ้ยอีแม่งอยู่นั่นเฮ้ยอีแม่งออกไปอีแม่งออก ขอรูปหนึ่งครับ
โทษนะคะ
ชื่นทุกคนสดชื่นบอกเลย ว้าว เฮ้ยน้องแมว แม่น้องมันใส่โคตรแรงทุกคนกูไปออกกับมันเมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่ลงออกกับมันเมื่อไหร่วะ ไอ้เหี้ยโอ้ยจะอยู่หัวแล้วจะอยู่หัวแล้วทุกคน โอ้โหเจอน้องฟ้าใสเข้าไป แม่ง แรงเกินว่ะบักฮานี่แม่
ไอ้สัตว์ตามโจทย์กูแล้วนะมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์กูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะออกพร้อมกูทำไมกูอยู่หัวอยู่แล้วโอ้ยเอ้ย โอ้โหสุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะ โอ้ยโคตรมันทุกคน โอ้โหออกออกเอ้ ยโอ้ยไม่เอาพี่เกด โอ้ยพี่เกด พี่เกดแล้วโซนิโก้เย้แย่ ไม่ทันว่ะ เมื่อกี้ออกยกว่ะโอ้ย โคตรแรงเลยโคตรแรงเลย
เบลอยู่ไหนเบลเบลเบล
อยู่แถวนี้นะพี่ แม่อยู่แถวโน่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเบลก่อนรอเบลก่อน
โอเค วู้ฮู้ ล้อลอยเฉยเลยเจ๊เช่แม่ง ล้อลอยอ่ะทุกคนโอ้ยผมคุมแทบจะไม่อยู่เลย <laughs> คุมคุมแทบจะไม่อยู่เลยทุกคน มันลำบากนะเวลาล้อลอย <laughs> ผมเป็นคนที่แบบว่าล้อล้อลอยแล้วชอบเบ๋อนะทุกคน ต้องรีบไปต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดแว้นนะครับผมเขาปล่อยแค่สามสิบนาทีนะทุกคน สามสิบนาทีนะครับ เฮ้ย มางานดิแม่ สุดจัดสุดจัดตัวแข่งตัวแข่งไอ้ปิงเหรอวะ ไอ้ปิงเหรอเนี่ย แม่งโคตรแรงเลยตัวเด็ก แต่แม่งเราไปล้อลอยนะทุกคน ล้อลอยมันชอบเบอร์นะทุกคน โอ้ยมันกระเด้งกระดอนจังวะโอ้โห เหวอเลยผม โคตรเหวอเลย เมื่อกี้ปังปังปังขึ้นมาเลยโอ้โหน่ากลัวว่ะทุกคน น่ากลัวจริง มันจัดอ่ะ เอ้ยล้ออ๋อคนนึกว่าล้อลอย สุดจัดเฮ้ยเอาสุดแท็กเลยเหรอวะ โคตรสุด อะไรวะ เฮ้ยตัวแข็งหรือเปล่า เฮ้ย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 โอ้ยเกิดว่ะ อ๋อเด้อ ไอ้เหี้ย น้องว่าใส่ไอ้นั่น แรงที่หายเลยแม่งแสดงว่าสองสามพันนี่ต้องต้องต้อง ต้องถึงหกสิบบวกแน่เชื่อโดผมลูกเล็กคนเดียวอะครับโอ้โห โดนแดกไปอ่ะเออ โดนแดกไปว่ะทุกคนตัวเขาเบาด้วยนะทุกคน ไปไปไปต่อครับผมมันมันกันไป มันว่ะ โดนเขาแดกแล้วมันว่ะ มันมันด้วยทุกคน เสร็จแล้วครับผมทุกคน โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็กดกดไลค์กด subscribe กับผมแล้วก็น้องสนิมด้วยนะครับผมนี่ช่างโตยลูกพี่นะฮะ <laughs> ยืนยืนบังเหียนเลยนะทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดกดไลค์กด subscribe กับผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I know you should. I cannot give you everything. You know I wish I could. I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school.